ดูที่ว่าเหตุการณ์ฉากป่าใบตองรองมาเกี่ยวข้องอะไรกับท้องเรื่องครับพี่น้อง
ยามค่ำคืน ไม่อาจจะฟื้น ความวังเว ไกล ผู้คน เป็นที่หลุดพ้น ซึ่งตนเองณ ดิน แดนเป็นถิ่นไกลแสน ความครื้นเครงณ ดิน แดนเป็นถิ่นไกล แสน ความครื้นเครงสิ้น ร้องรำรำเสียงใครอยู่ แดนไกลไรผู้คมเหง เวรกรรมทำกันเองสิ้นเสียงเพลงชีวิต ไป บุญทานประสานสุขไรซึ่งความทุกข์ ใน จิตใจ บุญทานประสานสุขไรซึ่งความทุกข์ ใน จิตใจ สิ้นบ่วงสิ้นห่วงใย สิ้นทุกข์ใจ ทรมาน สิ้นบ่วงสิ้นห่วงใย สิ้นทุกข์ใจ ทรมาน
ณสถานที่นี้ คือป่าใบตอง องค์สมเด็จพระพันวษาได้มีคำสั่ง ให้นำวันทองสองใจ มาประหารณสถานที่นี้ เจ้าหมื่นวัยวรนาถได้รับคำสั่งจากองค์พระพันวษา ให้เคลื่อนทัพเพื่อตัดศึกชาวมอญน้อย แต่เขาหารู้ไม่ว่า ศึกครั้งนี้ พ่อผู้ให้กำเนิด ร่วมมือกับน้องชายของเขาเจ้าพลายชุมพล หวังเล่นกลศึกเพื่อจับพระวัยฆ่าทิ้ง แต่ด้วยความรัก ด้วยความพันผูกของแม่ ที่มีให้กับลูก นางวันทองได้ทราบเรื่องนี้แล้ว เขา จะตัดสินใจทำอย่างไร โปรดติดตามรับชมผลงานการแสดงของพระเอกม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชรในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอน วันทองห้ามทัพ